นะครับ เอานางไล่นางปัตตาจาราเนี่ยเข้าไป นะครับ เข้าไปในเมือง พอเข้าไปในเมือง นะครับ ไทบ้านไทเมืองก็ที่ว่ามันจะเป็นอาเพศต่อไทบ้านไทเมือง เอาคนบจบบดีมานะครับ
สาธุ นะโมสาธุ
เอาคนบจบบดีมาเนรเทศเรา
สาธุ
ปล่อยเรือออกทะเล
สาธุ
เออ เอาแล้วปล่อยเรือเนรเทศออกเราออกทะเล พอออกทะเลปุ๊บมาได้ขึ้นทะเล มาเบิกจับจับ
สาธุ เห็น
จบคะแนน
สาธุ
โอ้มาแล้วพระผมอนุญาตคุณที่เส้นเสียงทางนี้เลย
สาธุนะโมสาธุ สาธุ โอ้มาแล้วนะ มาแล
ส้าธุจะขอจับเอ้ย
ว
บุญบารมีที่
สาธุ
จะพอสั่งสมบารมีมากับเท
เนี่ยหลวงตามาแล
ท่าน บ้าน้บ้านเมือง
ว
นะครับ ท่านที่ได้จากไปจากโลกนี้แล้วท่านก็ไปอยู่
มาแล้ ว
ภพหน้านะครับสู่ภพภูมิที่ดีงามนะครับ ไปโดยทางไปจบไปดี
สาธุ
นะครับ ให้ชาวบ้านชาวเมืองได้เคารพนับถือ